ค่ะ
Grand วันนี้มาชุดอะไรเอ่ยคะ
สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้ก็เป็นชุดคอนเซปต์แบบว่ามีโชว์ด้วยค่ะก็เลยเป็นแบบแนวแบบว่าเยอะๆหน่อยเป็น
อ๋อ
carnival หน่อย
ค่ะแต่ไม่ใช่ตุ๊กตาไม้นะ
ตามคอนเซปต์ค่ะ อ่าอ่า
ก็พอได้อืม
แนวนั้นค่ะใช่ค่ะ
ค่ะยี่สิบสองปีทีพูแล้วเป็นไงบ้างคะ
เอ่อก็ ขออวยพรละกันนะคะก็ยังไงก็ปีที่
ค่ะอืม
ยี่สิบสอง นี้นะคะขอก็ขอให้ทีวีพูเนี่ย เป็นหนังสืออันดับหนึ่งของเมืองไทยไปตลอดกาลเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ
Grand เองก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามทีวีพูตลอดเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทีวีพูบ่อยครั้งก็ต้องขอบคุณทั้งพี่ๆทีมงานทุกๆคนด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะจะจบแล้วเป็นไงคะสรุปจะเอยไหมเอ่ยพี่โตโน่
ค่ะ อ๋อละครใช่ไหมคะก็ตอนนี้เนี่ย <laughs> เรื่องราวกำลังแบบเข้มข้นมากว่าคือตอนนี้เนี่ยเหมือนไหมรู้แล้วว่า
เข้มข้นมาก ค่ะ
พ่อ
คือพี่บี้อืม
พ่อของเราเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อที่แท้จริง แต่ยังไม่รู้ว่าพี่บี้เป็นพ่อ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะไปเฉลยกันตอนหลังๆค่ะ ตอนนี้ก็อีกประมาณสองอาทิตย์ก็จะจบแล้วนะคะ
อืม
ยังไงก็สองอาทิตย์ที่เหลือนี้ก็อยากจะขอให้ทุกคนนะคะช่วยกันติดตามด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่าติดตามมากจริง
อืม
นะคะ ก็ทุ่มเทเต็มที่มากค่ะก็กว่าจะปิดกล้องก็โอ้โหเหนื่อยมากๆใช
อืม นะคะ กับพี่โตโน่มีสิทธิ์ลุ้นไหมอะ
่ค่ะ ลุ้นเหรอคะในละคร
ลุ้นเป็นแฟนกันจริงๆเลยแหละ
โอ้ยนี่จริงๆเหรอคะเออจริงๆก็เป็นพี่น้องกันค่ะใช่ค่ะเป็นพี่น้องกัน
อืม เนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากดูละครกันด้วยอ่า
ค่ะก็ยังไงก็ต้องขอฝากด้วยนะคะ กับละครข้ามเวลาหารักนะคะ ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ แล้วก็เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากช่วยกันติดตามด้วยละกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ